วันนี้จะมาทำปลาดุกผัดฉ่านะครับ ทอดปลาดุกก่อนนะครับ น้ำมันนี่จะใส่แป้งมันไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันไม่ติดกระทะนะครับ และกระเด็นนะครับ นี่ทอดแบบสบายเลยครับ ปลาดุกทอดมาพอเหลืองนะครับปลาดุกโลละ65 บาทซื้อมา100นะครับประมาณโลครึ่งกว่าๆนะครับ วัตถุดิบประกอบด้วยมะเขือพวง พริกไทยอ่อน กระชายซอย พริกขี้หนูสวน พริกแดงจินดาประมาณ1ขีดนะครับ กระเทียม ใหญ่เลยนะครับหัวใหญ่กระเทียมจีน1หัวใหญ่ๆเลยนะครับ พริกชี้ฟ้าซอยไว้นะครับ มะเขือเปราะแช่น้ำเกลือไว้นะครับ เดี๋ยวให้เสด็จน้ำนะครับด้วยตะแกรงแล้วก็เดี๋ยวมาทำดูต่อไปครับที่ทำ เทียม พริกขี้หนูสวน พริกแดงจินดาเม็ดใหญ่นะครับเอามาตำรวมกันนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ตำกระเทียมตำพริกพอหยาบๆนะครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับเดี๋ยวจะเผ็ดเกินนะครับ พอหยาบๆเอานะครับ หลังจากเตรียมผักไว้เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุง นะครับ พริกกระเทียม ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำตาลทรายครับ ลงมือทำเลยครับติดเตาครับ ติดไฟครับ เปิดแก๊สติดเตาครับ โอเคครับใส่น้ำมันครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ พอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะมาก ใส่กระเทียมเจียวให้หอมก่อนนะครับ ให้เหลืองเลยนะ ใส่พริกเลยครับไม่ต้องเหลืองมากนะครับเดี๋ยวมันจะได้มีสีขึ้นมานะครับ เป็นสีสันขึ้นมาเลยนะ ใส่เครื่องปรุงเลยครับน้ำมันหอยนะครับ1ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวครับ1ทัพพีครับไม่ใช่ช้อนโต๊ะ ทัพพีเลยครับ น้ำตาลทรายแดงครับ1ช้อนโต๊ะ น้ำล้างครกลงไปครับน้ำล้างครกนะครับ ขอเปิดที่ดูอากาศหน่อยครับฉุนเหลือเกิน ใส่กระชายพริกไทยอ่อนนะครับ ลงไปเลยครับ ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยเลยครับเพราะว่ามันไม่เค็มเลยครับ ปรุงเอานะครับรสชาติใครรสชาติมัน ใส่มะเขือพวงมะเขือเปราะลงไปเลยนะครับ มะเขือพวงมะเขือเปราะนะครับ ใบกะเพรา ใบมะกรูดพริกแดงจินดาไอ้พริกชี้ฟ้า ซอยไว้นะครับใส่ไปเลยครับ เพิ่มสีสันนะครับซีอิ๊วหวานของเราธรรมดานี่ครับซีอิ๊วดำนะครับ ใส่ไปหน่อยนะครับ สุกแล้วครับมะเขือใส่เลยครับ ที่เราทอดไว้นะ ที่เราใส่ทีหลังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เละนะครับพอเราทอดไปสุกแล้วนะครับปลาดุกทอดไว้แล้วนะครับ โอเคครับดูครับสีสันสวยงามนะครับวันนี้ ตามด้วยพริกไทยครับปิดขั้นตอนไปนะครับ หมดแล้ว จากครัวทำเยี่ยงนะครับอย่าทำอย่างครับความแตกต่างไม่เกิดครับรสชาติใครรสชาติมันนะครับชอบเผ็ดใส่พริกเยอะๆนะครับชอบหวานน้ำตาลครับชอบเค็มใส่น้ำปลาให้ใส่ซีอิ๊วขาวเอานะครับ สวัสดีครับชอบใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกด subscribe ด้วยครับกดกระดิ่งด้วยครับ